สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ช่างนอกบ้านก็มาที่โรงพยาบาล สังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์ วันนี้มาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เพิ่นเจอต้นขนุน ก็เลยว่าเอ๊ะ อยากได้คตต้นขนุนนะครับ ดูซิวันนี้เราจะได้ไหมครับ โอเคครับ ตามไปชมเลย จริงคตขนุนเขาจะอยู่ในเม็ด แต่วันนี้เราอยากได้จากต้นครับ เม็ดหายากเหลือเกิน พอมีไหมเอ่ย ก็จะเป็นตุ่มครับ คด เป็นตา เอออันนั้นใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวขยายก่อนนะครับ อ่า เป็นตุ่มอยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับ เขาว่าถ้าคดในเม็ดเม็ดเนี่ย ส่วนมากจะเกิดที่ลูกที่อยู่ใต้โคนนะครับ หรือต้นที่ โดนฟ้าผ่าพลังงานก็จะแรงมาก วันนี้มาดูนะครับ อันนี้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ต้นต้นเขาหอมมากครับ มีดอกตัวผู้ต้นเขาจะหอม อ่ะเดี๋ยวลองแกะดูครับผม นี่ครับ เจอแล้วครับ ได้ต้นขนุนครับผม ใหญ่พอสมควรครับ พลังงานเยอะ นี่ครับ ผมแกะเจอแล้ว <coughs> เดี๋ยวเอาออกนะครับ ปึ๊บ เนี่ยผมแกะละ เป็นรากดูดเฉยๆครับ รากดูดเฉยๆซึ่งไม่ได้ไม่ใช่กิ่งนะครับ สวยงามครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอเค วันนี้ได้ได้มาสามชิ้นนะครับ นี่ครับ นี่ พี่คนนี้ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นขนุนนะครับ ซึ่งผมจะไม่แกะออก เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ใช่ของต้นขนุน สวยงามมากครับนี่ อันนี้เล็กครับ เล็กเป็นรากเกาะอยู่ ก็เหมือนที่ผมพูดไปก็คือส่วนมากคดเขาจะอยู่ในพลังงานของเมล็ด เมล็ด เมล็ดทองแดงมั่ง เม็ดทองมั่ง แค่โดนฟ้าผ่าแล้ว เม็ด เม็ดเขาจะดูดซับพลัง แต่อันนี้จะเป็นตา หรือคดของต้นเขานะครับ ของต้นเขาเลยเหมือนกับต้นคูณเลยครับ เป็นตา อันนี้เป็นรากที่ดูดเกาะเฉยๆแต่ไม่ติดกันครับ ดูดเกาะน้ำเลี้ยงครับ พลังงานเต็มเลยครับลูกนี้ อ่า ที่นี่โรงพยาบาลสังขะนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม ช่อง R kou สิบเอ็ด ช่างนอกบ้านนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนทำงานอยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ